คืนที่เสียงยังไม่จางหาย ทุกคืนที่ฝนตก จะมีเสียงหนึ่งที่กลับมาอีกครั้ง เรื่องราวที่เล่าซ้ำแต่ไม่มีใครรู้ว่า ใครเป็นคนเล่าครั้งแรก คุณกำลังเข้าสู่รายการที่จะทำให้คุณไม่กล้าอยู่คนเดียวในความมืด เรื่องเล่าตำนานผี ทุกเสียงทุกคำล้วนมีที่มา และคืนนี้ เราจะพาคุณไปฟังในที่ที่เสียงนั้นเริ่มต้นขึ้น
เรื่องด้ายแดง เรื่องนี้มาจากคุณโคบิครับ คุณโคบิเล่าว่า ผมเคยเรียนที่มหาลัยติดทะเลแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณปี 50 หรือ 51 จำปีไม่แม่น ตอนนั้นผมเป็นองค์การนิสิต ปกติเราจะนั่งประจำกันอยู่ชั้น 2 ในห้องของเราจะมีหลายฝ่ายหลายโต๊ะ โดยในวันนั้นมีประชุมตอนประมาณ 2 ทุ่ม เรียกว่ามากันเกือบครบ ขาดเพียงน้องคนหนึ่งที่ไม่ได้เข้ามา น้องคนนี้ชื่อว่าหนึ่ง เรียนวิทย์กีฬา จนกระทั่งประชุมเสร็จก็แยกย้ายกันไปทำงานอย่างอื่น จนลืมถามไถ่น้องหนึ่งไปเลย ลองเช็คใน High Five ก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเพิ่ม ใน MSN ก็ไม่ออนไลน์ ในห้องตอนนั้นเหลือกันอยู่ 3-4 คนทำงานต่อ จนกระทั่งเช้าอีกวัน น้องหนึ่งเดินเข้ามาในห้ององค์การด้วยหน้าตาง่วงๆ เราก็ทักทายกันปกติ จนผมถามน้องว่าเมื่อคืนหายไปไหนมา และนี่คือสิ่งที่น้องหนึ่งได้เล่าให้ฟังครับ โดยปกติที่วิทย์กีฬาจะมีวิชาที่ต้องเรียนกับอาจารย์ใหญ่ที่ตึกวิทย์แพทย์ ศึกษาระบบกล้ามเนื้อต่างๆ เมื่อวานผมมีเรียนที่นั่น แต่พอเรียนเสร็จเพื่อนผมก็ดันลืมของไว้บนตึก เลยชวนผมไปเอาของตอนมืดแล้ว พอไปถึงก็จอดรถหน้าตึก แต่ตึกมันปิดแล้ว เลยถามกับยามข้างล่างว่า ขอโทษครับ ขอเข้าไปเอาของบนตึกได้ไหม พอดีลืมของไว้ ยามบอกเปิดให้ไม่ได้ ต้องมีอาจารย์มาบอกให้เปิดถึงจะเปิดให้ได้ เพื่อนผมอ้อนวอนอยู่นาน ไม่รู้ว่ายามรำคาญหรือใจอ่อนถึงได้ยอมเปิดให้ แต่นายยามแกจะขอพาเดินไปด้วย แล้วยามก็พาเพื่อนผมเข้าไปในตึก ส่วนผมรอข้างนอก นายยามพาเพื่อนผมไปกดลิฟต์เพื่อขึ้นไปยังชั้นที่เรียน พอประตูลิฟต์เปิด ยามเดินออกมาเปิดไฟให้ แล้วยืนรอหน้าลิฟต์ บอกให้เพื่อนผมรีบไปหยิบของ ด้วยความกลัวเนื่องจากในห้องมีแต่อาจารย์ใหญ่ มันจึงรีบวิ่งด้วยความรวดเร็ว จนตอนวิ่งกลับมา ยามปิดไฟหมดแล้ว เหลือไว้แต่ไฟในลิฟต์ที่สว่างออกมา พร้อมกับเอามือจับกันประตูลิฟต์ไว้ไม่ให้ปิด แล้วเพื่อนผมก็เข้าไปในลิฟต์ ในขณะที่ลิฟต์กำลังลง นายยามแกถามเพื่อนผมว่า เรียนกับอาจารย์ใหญ่ด้วยเหรอ เพื่อนผมก็ตอบว่าใช่ นายยายถามต่อว่า แล้วรู้ไหมว่าอาจารย์ใหญ่เขาผูกด้ายสีอะไร เพื่อนผมก็ตอบว่าผมเห็นที่ข้อมือเป็นสีแดงนะครับ นายยามพยักหน้ารับแล้วยกมือของตัวเองขึ้นมาถามเพื่อนผมว่าใช่แบบนี้หรือเปล่า เท่านั้นแหละครับเพื่อนผมมันวูบไปทันทีเลย ส่วนผมที่รออยู่ข้างล่างก็แปลกใจว่าทำไมเพื่อนมันไปนานจังจนกระทั่งมียามอีกคนเดินมาถามว่ามาทำอะไร ผมจึงรีบให้ยามคนใหม่พาเข้าไปหาเพื่อนข้างในเพราะหายไปนานจนผิดสังเกต ปรากฏว่าผมไปเจอเพื่อนมันสลบอยู่ในลิฟต์คนเดียว นายยามที่พาเข้าไปตอนแรกก็ไม่อยู่เลยรีบหามพามันไปโรงพยาบาลของมหาลัยแล้วก็เฝ้ามันจนเช้านี่แหละครับ เพราะเพื่อนผมมันบอกว่ามันอยู่คนเดียวไม่ได้และเมื่อเช้านี้เองที่มันมาเล่าเหตุการณ์ที่เจอในตึกเมื่อคืนให้ฟังแล้วก็มารู้ทีหลังจากยามว่าสงสัยเพื่อนผมมันเจออาจารย์ใหญ่ที่เป็นยามเก่าที่อุทิศตัวเพื่อนนักศึกษาแพทย์ละมั้ง